สวัสดีจ้ะทุกๆคน ใครชอบกินมะเขือม่วงไหมเอ่ย ปวดหัวไหมทุกครั้งว่าจะทำยังไงดีกับไอ้มะเขือม่วงเนี่ย มาเลยจ้ะ วันนี้เจซี่จะแจกสูตรมะเขือม่วงที่ทำและอร่อยสุดๆ วัตถุดิบแรกที่ต้องเตรียมก็คือเนื้อหมูสันใน 300 กรัม มะเขือม่วงของเรา 2 ชิ้น ขิง 3 กรัม พริกแดงกับพริกเขียว กระเทียม อันดับแรก ล้างมะเขือม่วงให้สะอาดก่อน หลังจากนั้นก็ผ่าหัวกับผ่าท้าย ตามมาด้วยผ่าครึ่งแบบนี้ เป็นแนวยาวนะจ๊ะ แล้วก็ผ่าเป็นเส้นๆ จะเอาหนาหรือเอาบางแล้วแต่ใจ แต่เจสซี่ขอแนะนำผ่าหนาหน่อยก็จะดี เดี๋ยวหลังจากผัดมันจะได้ไม่หดตัวนะจ๊ะ นี่ผ่าเป็นแนวยาวแบบนี้ หลังจากนั้นก็หั่นเต๋าเลยจ้า โอเค มา เรามาแช่มะเขือม่วงกันก่อน ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย วิธีนี้จะทำให้มะเขือม่วงของเราไม่ดำนะจ๊ะ และรสชาติก็จะอร่อยมากกว่าเดิมเลย แช่ไว้ในน้ำประมาณ 15 นาทีนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็มาเตรียมพริกของเราได้เลย ผ่าครึ่งเอาเมล็ดของพริกออกก่อน จำนวนพริกก็แล้วแต่ใจเลยนะคะ ว่าใครอยากได้เผ็ดจัดหรืออยากได้เผ็ดน้อยๆ เผอิญแฟนเจซี่กินเผ็ดน้อยก็เลยใช้พริกแดงจินดาเนี่ย เชื่อเป็นชิ้นๆแบบนี้ พริกชี้ฟ้าเขียวก็ชิ้นเล็กๆแบบนี้ หลังจากนั้นขิงของเราก็เชือดเป็นแผ่นๆแบบนี้นะจ๊ะ สำหรับกระเทียมเราก็สับให้ละเอียดเลย หมูสันในของเราก็เหมือนกัน เชือดเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ ใครจะมีหมู3ชั้นใช้หมู3ชั้นก็ได้ นี่เชือดเป็นชิ้นประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เตรียมไข่ไก่ของเรา2ฟอง ตีให้เข้ากันเลยจ้า เจซี่เพิ่งรู้ว่าใช้ตะเกียบตีเนี่ย มันจะสะดวกกว่าใช้ส้อมตีนะจ๊ะ ลองทำตามดูล่ะ หลังจากนั้นก็เอามะเขือม่วงของเราไปล้างน้ำได้เลยจ้า สะเด็ดน้ำออก แล้วก็เทเข้าไปในภาชนะที่ใหญ่หน่อย ราดด้วยไข่ไก่ของเราที่ตีไปเมื่อตะกี้ลงไปเลย ใช้ตะเกียบเหมือนเดิมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วพักไว้ประมาณ 5 นาทีนะจ๊ะ โอเค หลังจาก 5 นาทีผ่านไป ใช้ไฟกลาง รอน้ำมันให้ร้อน พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่มะเขือม่วงของเราพร้อมด้วยไข่ลงไปผัดเลยจ้ะ ผัดให้แห้ง ผัดให้เข้ากัน ผัดจนมะเขือม่วงของเรากลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะจ๊ะ โอเค สีประมาณนี้สวยเลย แล้วก็เทออกมา ใส่ในตะแกรงแบบนี้ รอก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งผัด กระทะเดียวกัน ใส่น้ำมันลงไป ใช้ไฟกลาง แล้วก็ผัดหมูของเราให้สุกเลยจ้า พอหมูของเราสุกดีแล้วนั้น เราก็ใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมเมื่อตะกี้ทั้งหมดลงไปเลย กระเทียมพริกแล้วก็ขิง ผัดให้หอมฉุยเลย พอหลังจากหอมฉุยดีแล้วนั้น เราก็มาเติมรสชาติได้เลยจ้า น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวง เต้าเจี้ยว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้ะ ความเค็มของเต้าเจี้ยวก็ระวังหน่อยนะคะ บางรุ่นบางเจ้ามันจะไม่ค่อยเค็ม แต่บางเจ้านี่โอ้โห ขอบอกเลยเค็มจัด หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือม่วงลงไปได้เลยจ้า ผัดให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ผัดจนน้ำของเรางวดลงไป เพราะว่ามะเขือม่วงของเราดูดน้ำลงไปหมดแล้ว นี่แบบนี้เลยโอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูนี้ทำง่ายและอร่อยดีด้วย ทุกคนลองทำตามดูนะคะ รับรองติดใจ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า